ทนได้ไม่มีปัญหา
ได้ท่าใหม่เลยวันนี้ เทเท เทเท อ่ะ ดีครับอ่ะ touch touch ไว้ ลองใหม่นะชุดเมื่อกี้ครับลองใหม่นะเช็ดเช็ดชา เช็ดเช็ดชาสองแล้วย่อเตรียมสี่สามเช็ดเช็ดชาไปย่อ grapevine L ลง side สองครั้งก้าวขวา step V ขาซ้ายไปดีครับเช็ดเช็ดชาไปย่อไป grapevine L back ดีครับ side สองครั้ง ก้าวซ้าย step V ขวาครับไป อีกรอบเช็ดเช็ดชาขึ้นได้แล้วขอเสียง heel heel side heel แบบเบาๆหน่อย step ไป V ไป ดีครับ side ขึ้นไปย่อดีครับ grapevine L ลงมา side ขึ้นไปไป step ครับไป V Mambo โอเค ทวน ชุดแรกที่เต้น นะครับเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปทำชุดที่3หายใจเข้าลึกๆเตรียม touch forward touch forward 4 leg curl ลงมา4บิดตัว touch L ดีครับ แล้ว touch square ไป grapevine diamond ไป diamond อย่าลืม diamond 1 2 3 ชิดเตะ2ย่ำอีก2รอบ อีกรอบเดียวครับ ดีครับขาซ้าย baby march แล้ว double knee 4รอบ double knee 4รอบยกเข่าสูงสูงอีก2ไป touch forward ขึ้นมาไป leg curl 4หมุน ดีครับ touch L รอบเดียวและ square รอบต่อไป square สี่เหลี่ยม ดีครับ grapevine diamond ไป บิดตัวทำลงไป ไปเตรียมก้าวซ้ายเตะขวาไปย่ำ5 6 7 8อีกรอบครับไป baby ครับไป ดีครับ double knee 4รอบ อีก2ครับ touch forward ใหม่ไป ง่ายไหมครับ leg curl ลง ดีครับ touch L ไป สี่เหลี่ยม square 4 3 grapevine diamond ไป ลงมาครับไป ดีครับก้าวขวาเตะซ้ายไปย่ำ5 6 7 8ดีครับอีกรอบ baby ครับไปไป double knee 4รอบ อีก2ครับ touch forward ใหม่จบชุดนี้แล้วต่อด้วยชุดต่อไปเช็ดเช็ดชา leg curl ลง ดีครับ touch L รอบเดียวก่อน ต่อไปสี่เหลี่ยม square 2 3ขาซ้าย grapevine ดีครับ diamond ลงไป ก้าวซ้ายเตะขวาครับไป ย่ำดีครับไป อีกรอบครับไป baby ครับยกขาไป double knee ครับเตรียมชัดช้าๆนะอีก2ครั้ง ชัดช้าๆขึ้น ย่อครับ grapevine L side tap 2ครั้ง side tap 2 step knee หันมา V ดีครับไป ชัดช้าๆขึ้นไปชัดช้าๆย่อดีครับ grapevine side tap 2ดีครับ9 step V ครับ ชุดแรก touch ขึ้น touch leg turn ลงมา4หมุน บิดตัว touch L ไป touch square 4 3ก้าวขวา grapevine ไป ดีครับ diamond ลงมา ก้าวขวาเทซ้ายไปยับ5 6 7 8อีกรอบครับไปขาซ้าย baby ครับไป ดีครับ double knee 4รอบไป อีก2ครับ touch forward ซ้ายขึ้นไป leg turn ลงมาหมุน บิดตัวซ้าย L ไป touch square 4 3ขาซ้าย grapevine ก้าวไขว้ diamond ลงไปก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวซ้ายเตะขวาไปย่ำ5 6 7 8 5 6 7 8 baby ขาขวาดีครับ double knee 4รอบแล้วชัดช้าขึ้น อีก2ชัดช้าขึ้นไปไปย่อครับ grapevine L back side tap 2 step knee ขวาใจเย็นๆ V ไปดีครับ ชัดช้าไปดีครับย่อไปตุบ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  side tap ไป step V ครับไป mambo ครับ โอเคนะ2ชุดแล้วนะขอดูวิดีโอแว็บครับว่าครบคนไหม โอเค โอเคโอเค อ่ะต่อไปนะชุดต่อไป mambo หายใจเข้าลึกๆขยับขึ้นมาครับขยับไปดีครับต่อไปเตรียม step heel เตรียม step heel ไป ดีครับย่ำย่ำก้าว heel ดีครับ ไปไหม บิดตัว L บิดไป บิด ดีครับบิดไปไป ดีครับท่านี้ได้กันทุกคนแล้วนะดีครับ step heel คือเราแตะ heel ไปด้านหน้า heel ซ้าย heel ขวา โอเค mambo ครับ ดีครับคราวนี้ขาขวาเดิน walk ไปเตะขาซ้าย ย่ำสี่ลงมานะ โอเคนะที่เราเคยเต้นกัน ย่ำสี่หรือ reverse ลงมาเราจะเรียก reverse หรือย่ำสี่ดีครับสี่สามขาขวาเดินเตะ หนึ่งสองสามเตะย่ำย่ำย่ำ mambo ดีครับเดินไปใหม่ตั้งหลักที่ mambo ก่อน mambo สองไป ดีครับตั้งหลักไปไป ถ้า mambo เราไว้ตั้งหลักดีครับไปเรา present ท่านี้อยู่เดินท่าเดิน mambo ตั้งหลักไป ดีครับไปใหม่ครับไปไป ดีครับ mambo ครับไป ได้แล้วขอเสียงเย้ วันนี้ให้เสียงไม่ได้จ้าวันนี้ให้เสียงไม่ได้ไปไปไป บอกวิดีโอก่อนวันนี้ให้เสียงดังไม่ได้ไปดีครับไปไหมไป ไป ดีครับโอเค mambo ไว้เราจะเริ่มจาก step heel นะครับ step heel หนึ่งครั้งสองครั้งแล้วเดินไปนะครับ step heel L สองครั้งคือหน้าและข้างแล้วเดิน สี่ดีครับสาม สองระวังก้าวขวา step heel ซ้าย L ดีครับขาขวาเดิน ไปดีครับ mambo ไว้โอเคมาข้างซ้ายแล้วนะ สี่สาม step heel บิดซ้าย ขาซ้ายเดิน ไปเตะขวา mambo ไว้ง่ายไหม โอ้โหมันง่ายอะไรขนาดนี้สี่สาม step heel ใหม่ L ไป ดีครับขาขวาเดิน ดีครับ mambo ไป step heel ไป ไป ดีครับขาซ้ายเดิน ท่าต่อไป mambo ท่าต่อไปแล้ว หายใจลึกๆครับเตรียม stomp ดีครับสี่สาม stomp ครับ stomp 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 ดีครับ stomp โอเคท่านี้ได้กันทุกคนหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่ดีครับ โอเค ทีเว ทีเว ดีครับทีเวไป หายใจเข้าลึกๆไป อีกรอบเดียว stomp stomp ไปดีครับคราวนี้มือขอมือ stomp stomp มือ มือ มือพอมือมาเริ่มว้าวุ่นแล้วไปทีเวครับไปทีเว ดีครับทีเว อีกสองรอบเริ่มตั้งแต่แรก อีกรอบเดียวเริ่ม step heel step heel L ไป เดินไป ดีครับลงมาทีเวครับไปทีเว stomp ดีครับ step ไป เดิน ไป T-way ครับไป T-way stop stop ฮิวไป ดีครับเดินไปบอกมือไม่ต้องได้ไหมครู T-way ไป ดีครับ stomp stomp ไป ดีครับไปเดินไปไป ดีครับ T-way ก่อน stomp มือ ดีครับ step ดีครับไปเดินไป ดีครับ T-way ไป stomp มือมา มือมา step ไป ดีครับไปเดินไป ดีครับ T-way ไป stomp มือ1 2 3 4 1 2 3 4 ฮิว ดีครับไป เดิน T-way ดีครับ stomp stomp ไปไป ดีครับเดินไป T-way stomp stomp ซ้อมซ้อม stomp ดีครับซ้อม stomp มือ จังหวะที่4มือจะลงพอดี ดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8มือจังหวะที่4ลงกับ8ดีครับไป อย่ามือแบบนี้นะอย่ามือแบบนี้นะไปไป ดีครับตามจังหวะค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไปนั่งเล่นๆนั่งเล่นๆ
มันไม่ได้มันต้องอย่างเงี้ย
โอเคไป ดีครับ แมมโบ้ครับ โอเค เริ่มตั้งแต่แรกเราจะเอาเชชชาขึ้นเป็นชุดแรกนะครับชุด2 step เมื่อกี้ชุด3 touch forward 4ชุดแรกเชชชา ย่อ grapevine L back side ขึ้น2 step knee V 2ครั้ง เชชชาขึ้นขยับขึ้นมา ย่อ grapevine เดี๋ยวหลุดกล้องดีครับ side ไป step ซ้าย V ขอชุดแรกอีกรอบชัดชัดชา ย่อ grapevine side 2ครั้ง1 2 step V ดีครับชัดชัดชาชัดชัดชาย่อ grapevine L back ซ้าย2 1ซ้าย step V ขวา ดีครับ step heel บิดตัว เดินไป ดีครับลงมา T-way ครับมือยังไม่ต้องก็ได้ครับ stomp ดีครับ ดีครับ step heel ไป ดีครับเดิน ไป T-way ครับไป ดีครับ stomp แล้ว touch forward ดีครับ touch forward ขึ้นไป leg curl ลงมาครับ touch L หนึ่งรอบ touch square อีกรอบ เตรียมขาขวา diamond grapevine ไป บิดตัว grapevine ลงไป ดีครับก้าวขวาเตะซ้าย ย่ำอีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับ baby march หนึ่งรอบ double knee สี่ อีกสอง touch forward ขึ้นไป leg curl ลงหมุน touch L รอบเดียวไป touch square นี่ครับขาซ้าย grapevine ไป grapevine diamond ลง ดีครับก้าวซ้ายเตะขวาไปย่ำ5 6 7 8ไป อีกรอบเดียวไป ขาขวา baby ย่ำ double knee เข่าซ้าย อีกสองเช็ดเช็ดชา เช็ดเช็ดชาขึ้น ย่อ grapevine L back ซ้ายขึ้นสองก้าวขวา step V ขาซ้ายไป ชัดชัดชาขึ้นไป ย่อ grapevine L ซ้ายดีครับ step V ดีครับ step heel L ชุดสอง เดินขาขวาไปซ้าย ดีครับ T-way ครูจะบอกท่าล่วงหน้า stomp ครับดีครับไป step heel ไปดีครับซ้ายเดินไปขวาไป ขาขวา T-way ครับไป ดีครับ stomp ไปดีครับ touch forward leg curl หมุนลงมา touch L รอบเดียว touch square รอบหนึ่ง ขาขวา grapevine ไป diamond ลงไป ก้าวขวาเตะขาซ้ายไป ย่ำ ก้าวเตะ อีกรอบครับ ขาซ้าย baby ครับ ดีครับ double knee อีกสองครับ touch forward ขึ้น leg curl ลงไปสี่ บิดตัว touch L ได้แล้วขอเสียง touch square ขาซ้าย grapevine ขาซ้ายลงไป diamond ซ้ายเตะขวาไปย่ำอีกสองรอบผ่าบล็อก อีกรอบเดียว Baby baby double knee แล้วชุดแรกผ่าบล็อกอีกสองครับ ชัดชัดชาขึ้น ไปย่อ grapevine L back ไป side สองก้าวขวา step V ซ้าย แล้วชุดสอง step heel บิดไปบิด เดินซ้ายไปขวา ดีครับไป T-way ครับไป stomp มือ เตรียม touch forward ครับ touch ขึ้นไปชุดสาม leg turn ลงมา ดีครับ touch L รอบเดียว touch square อีกรอบ ก้าวขาขวา grapevine diamond ขวา ซ้าย ก้าวขวาเตะซ้าย ยับอีกสองรอบ อีกรอบเดียว ขาซ้าย baby ครับ ดีครับ double knee ไปเตรียมชุดแรกอีกสอง ขาซ้ายเช็ดเช็ดชาขึ้น ไปย่อ grapevine L back ลงไป side สอง ดีครับ step V ขาขวา ดีครับ step heel บิดขวาชุดสอง เดิน ไปลงมา T-way ดีครับ เตรียมขาซ้าย stomp มือ stomp touch forward ไปไป leg turn ลงมาสี่ touch L ครับไป touch square ดีครับ ขาซ้าย grapevine diamond ลงไปก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวซ้ายเตะขวาไป ยับห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด baby march ขวา แล้ว double knee สี่รอบ อีกสองเช็ดเพชรชา เช็ดเพชรชาขึ้นไปเช็ดเพชรชาย่อ grapevine L side สอง step ขาซ้าย V ดีครับ ลงมา step heel บิด L ชุดสองแล้ว ซ้ายเดินขวา ลงมา T-way ดีครับ เตรียม stomp ครับ stomp ดีครับ touch forward ไป leg turn ลงมา touch L ดูดีครับ สวยงามมาก touch square ก้าวขาขวา grapevine diamond ลงมา ก้าวขาขวาเตะซ้ายไป ดีครับไป ไป อีกรอบครับ ขาที่เตะซ้าย baby ครับไป หมุน double knee อีกสอง ขาซ้ายชัดชัดชาขึ้นชัดชัดชาย่อ grapevine L back side สองครับ step V ขาขวา X ดีครับชุด2 step heel L บิดขาขวาเดินเฉียงไปเตะซ้าย T-way ครับไปเตรียม stomp เตรียม touch forward ดีครับ touch forward ไป leg turn ลงดีครับ touch L ไป touch square ขาซ้าย grapevine diamond ก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิดดีครับก้าวซ้ายเตะขวาไปย่ำ ดีครับไป อีกรอบครับ ดีครับ baby ครับไป ดีครับ double knee ครับไป double knee จบ step touch ไว้ ไป ยากไหม อ่ะคราวนี้ baby ครับเราจะลองซ้อม turn ตอน baby baby 3จังหวะข้างขวา1 2 3 5 6 7 8นะครับ1 2 3 5 6 7 8หมุน นะครับ เวลาทำข้างขวาเสร็จข้างซ้ายโน้มไปแล้วหมุน นะครับ mambo ลองดูใหม่นะ เริ่มที่ขาขวานะ1 2 3 4ย่ำ5 6 7 8 mambo เหมือนกับการ reverse ย่ำขาขวาย่ำขาซ้ายตลอดแล้วอย่าขาตายนะขาอย่าตายย่ำเท้าตลอดนะครับลองดูใหม่1 2 3 4ย่ำ5 6 7 8 mambo ขาอย่าตายนะ ย่ำเท้าตลอดนะถ้าขาตายปุ๊บผิดทันที อ่ะ ลองใหม่ขาขวา baby 1 2 3 4 5 6 7 8 mambo ลองตามจังหวะเพลงนะ mambo อีก4 2อีก1เริ่มนับครับ baby 1 2 3 4 5 6 7 8 mambo ไป1 2 3ย่ำขวา mambo โอเคไหม โอ้โหไม่ทำไมง่ายขนาดนี้ อ่ะมาข้างซ้ายมาข้างซ้าย อ่ะดีครับอ่ะขวา เอาแค่2รอบพอเดี๋ยวก็จะเวียนหัวกันก่อนกลับบ้าน พี่ไทยบอกเอาใหม่แล้วแสดงว่านี่เวียนหัวแล้ว <laughs> บอก2รอบนี้เมื่อกี้ฉันไม่ได้หมุน <laughs> ดีครับเตรียมขาขวานะเราจะย่ำเท้าจังหวะที่5แล้วม้วนตัวกลับย่ำเท้าเหมือนกับการย่ำเท้าบิดตัวแค่นั้นเอง baby 1 2 3ย่ำ mambo โอเคนะตอนย่ำเท้าเหมือนกับเราย่ำเท้าวนตัววนเป็นวงกลมไป1 2 3 5 6 7 8ไป ได้แล้วได้แล้ว ลองไปเอง4 3 2 baby 1 2 3 4ย่ำย่ำย่ำแมมโบ้ พี่ มาข้างขวามาข้างซ้ายบ้างมาข้างซ้าย ดีครับมาข้างซ้ายเราจะบิดหน้าไปทางนี้นะมาข้างซ้ายเราย่ำเท้าซ้ายนะลองดูช้าๆ1 2 3 4 5 6 7 8แมมโบ้ ย่ำข้างซ้ายนะ1 2 3 4 5 6 7 8แมมโบ้ลองไหม แมมโบ้ไป ดีครับไป4 3 baby ไป1 2 3ย่ำ1 2 3 4แมมโบ้ baby 1 2 3ย่ำแมมโบ้ ไปเองไป1 2 3ย่ำย่ำย่ำแมมโบ้ข้างซ้ายอยู่ไป อีก4เดี๋ยวใจเย็นๆดีครับรอเพื่อนด้วยไป อีก4ครับ4 3 2 baby 1 2 3ย่ำ เดี๋ยวพี่ไทยคนเดียวเดี๋ยวต้องไปปรึกษาน้องๆแล้วไป4 3 2 baby 1 2 3ย่ำย่ำย่ำ โอเค โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้วโอเคครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวปิดวิดีโอแป๊บครับ